รู้กันไหมครับว่าต้นกำเนิดวัดเส้าหลินจนมาถึงปัจจุบันที่มีข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ยมีความเป็นมายังไง และเกิดอะไรขึ้นกับวัดเส้าหลินในตอนนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป.3 ถ้าหากเราจะพูดถึงวัดเส้าหลินเนี่ย ภาพอะไรลอยขึ้นมาในหัวของทุกคนคืออะไรกันบ้างครับ พระจีนในชุดสีเทาหรือสีส้มกำลังฝึกวิทยายุทธที่โลดโผนพิสดารวิชาตัวเบา ดาบ กระบอง หรือแม้แต่การใช้นิ้วเจาะทะลุกระดานไม้ ภาพของปรมาจารย์ตักม้อที่นั่งหันหน้าเข้าผนังจนทะลุ หรือภาพของเจ็ตลีในภาพยนตร์ดังปี 1982 ที่ทำให้วัดนี้โด่งดังไปทั่วโลก ภาพเหล่านี้คือตำนานที่หล่อหลอมภาพลักษณ์ของเส้าหลิน แต่ความจริงเบื้องหลังตำนานเหล่านี้คืออะไร วัดนี้ถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นโรงเรียนสอนกังฟูจริงหรือเปล่า และทำไมในปัจจุบัน วัดที่ควรจะสงบแห่งนี้ถึงกลายเป็นศูนย์กลางของข่าวอื้อฉาวระดับโลก เกี่ยวกับเงินทอง การยักยอกทรัพย์ และการประพฤติผิดพรหมจรรย์ของเจ้าอาวาส ตลอดคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปแกะรอยประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของวัดเส้าหลิน เราจะไปดูกันว่าวัดนี้เริ่มต้นขึ้นมากันยังไง เราจะไปแยกแยะระหว่างตำนานกับข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ และเราจะไปสำรวจการเดินทางอันยาวนานกว่า 1,500 ปี จากสำนักแปลพระไตรปิฎกสู่สมรภูมิรบ สู่ยุคมืด และการฟื้นคืนชีพในฐานะธุรกิจระดับโลกที่กำลังเผชิญกับวิกฤตศรัทธาครั้งใหญ่ที่สุด ก่อนที่เราจะไปพูดถึงกังฟู เราต้องเข้าใจก่อนว่าวัดเส้าหลิน เริ่มต้นในฐานะสถานที่ทางศาสนาที่สำคัญอย่างมากๆครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นในศตวรรษที่ 5 ตอนนั้นประเทศจีนไม่ได้เป็นปึกแผ่น แต่แตกออกเป็นราชวงศ์เหนือใต้ ทางตอนเหนือถูกปกครองโดยราชวงศ์เว่ยเหนือ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ไม่ได้ใช่ชาวฮั่นแท้ๆ ชนเผ่าทั่วป๋า แต่กษัตริย์ในยุคนี้ โดยเฉพาะจักรพรรดิเซี่ยวเหวินทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างมาก ในปีคศ 495 หรือบางตำราว่า 496 จักรพรรดิเซี่ยวเหวินได้มีพระบัญชาให้สร้างวัดแห่งหนึ่งขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแก่พระภิกษุชาวอินเดียรูปหนึ่ง ที่เดินทางมาเผยแผ่ศาสนาในจีน พระภิกษุรูปนั้นมีนามว่าพระโพธิพัฒน์หรือที่ชาวจีนเรียกว่าฝอถัว จักรพรรดิสั่งให้สร้างวัดนี้ณภูเขาซงซานในมณฑลเหอหนาน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของจีน โดยสร้างไว้ที่เชิงเขาด้านทิศเหนือของยอดเขาเส้าซื่อ ณ บริเวณที่เป็นป่า ชื่อของวัดจึงเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาครับ วัดเส้าหลิน ก็แปลว่า วัดแห่งป่าบนเขาเส้าซื่อ นี่คือประเด็นที่ต้องจับตากันวิเคราะห์นะครับ วัดเส้าหลินในยุคก่อตั้งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับกังฟูเลย ฝอถัวหรือพระโพธิพัฒน์เป็นพระเถระที่เชี่ยวชาญด้านวินัยและการแปลพระไตรปิฎก หน้าที่หลักของวัดเส้าหลินในยุคแรก คือการเป็นศูนย์กลางการแปลพระไตรปิฎก เป็นสถานที่ที่ราชสำนักอุปถัมภ์ให้พระภิกษุเก่งๆ จากทั่วสารทิศทั้งอินเดียและจีน มาทำงานร่วมกัน แปลคัมภีร์ภาษาสันสกฤตให้เป็นภาษาจีน มันคือสถาบันการศึกษาขั้นสูงทางพุทธศาสนา ไม่ใช่โรงเรียนสอนต่อสู้ครับ เรื่องราวของเส้าหลินคงจะสมบูรณ์ไปไม่ได้ ถ้าขาดชายผู้นี้ ปรมาจารย์ที่เรารู้จักกันในชื่อตักม้อ หรือพระโพธิธรรม ตำนานเล่าว่าท่านเป็นเจ้าชายจากอินเดียใต้ บางตำราก็ว่าเปอร์เซีย เดินทางมาถึงจีนในราวปีคริสตศักราช 527 หลายสิบปีหลังจากวัดเส้าหลินถูกสร้างแล้ว ตำนานที่โด่งดังที่สุดคือการเข้าเฝ้าจักรพรรดิเหลียงอู่ตี้ทางตอนใต้ จักรพรรดิผู้สร้างวัดมากมาย ถามตักม้อว่าท่านสร้างวัดสร้างพระมามากมาย จะได้บุญกุศลเพียงใด ตักม้อตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่ได้บุญอะไรเลย เพราะนั่นเป็นเพียงบุญทางโลก ไม่ใช่การตรัสรู้แจ้งที่แท้จริง คำตอบนี้ทำให้จักรพรรดิไม่พอพระทัย ตักม้อจึงเดินทางขึ้นเหนือข้ามแม่น้ำแยงซี ตำนานว่าท่านข้ามมาบนกิ่งอ้อเพียงกิ่งเดียว และเดินทางมาถึงวัดเส้าหลิน แต่ว่ากันว่าเจ้าอาวาสในตอนนั้นไม่ต้อนรับท่าน ท่านจึงไปนั่งสมาธิในถ้ำบนภูเขาหลังวัด หันหน้าเข้าผนังเป็นเวลา 9 ปีโดยไม่ขยับเขยื้อน จนเงาของท่านประทับติดอยู่บนผนังถ้ำ ตำนานยังเล่าต่อไปอีกว่า ท่านได้พบกับฮุ่ยเคอผู้ที่อยากเป็นศิษย์ของท่านมาก ฮุ่ยเคอยืนท่ามกลางหิมะเป็นเวลานาน แต่ตักม้อก็ไม่สนใจ จนในที่สุดฮุ่ยเคอได้ตัดแขนซ้ายของตนเอง เพื่อพิสูจน์ความมุ่งมั่น ตักม้อจึงยอมรับเขาเป็นศิษย์และฮุ่ยเคอก็ได้กลายเป็นพระสังฆนายกองค์ที่สองของนิกายนี้ นิกายที่เรียกว่าฉาน หรือที่เรารู้จักกันในภาษาญี่ปุ่นว่าเซน นี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตำนานบอกว่า ตักม้อลงมาจากถ้ำพบว่าพระในวัดเส้าหลินอ่อนแอมากจากการนั่งสมาธิ และแปลพระไตรปิฎกทั้งวัน ท่านจึงได้สอนชุดท่ากายบริหาร เพื่อยืดเส้นยืดสาย และสร้างความแข็งแกร่ง ที่เรียกว่า อี้จินจิง คัมภีร์เปลี่ยนเส้นเอ็น และสีสุยจิง คัมภีร์ชำระไขกระดูก ซึ่งนี่คือต้นกำเนิดของกังฟูเส้าหลินทั้งมวล แต่นักประวัติศาสตร์สมัยใหม่มองว่า เรื่องนี้เป็นเพียงตำนานที่ถูกสร้างขึ้นในภายหลัง น่าจะในสมัยราชวงศ์หมิงหรือชิง แต่ไม่มีหลักฐานร่วมสมัย บันทึกทางประวัติศาสตร์ในยุคราชวงศ์ถังหรือซ่งที่กล่าวถึงตักม้อ ไม่เคยพูดถึงเรื่องศิลปะการต่อสู้เลยแม้แต่น้อย พูดถึงแต่ท่านในฐานะปรมาจารย์แห่งนิกายเซนกังฟู มีมาก่อนตักม้อ ศิลปะการต่อสู้ของจีนมีมานานหลายพันปีแล้ว ก่อนตักม้อเกิดอีก การที่พระในวัดฝึกวิทยายุทธเพื่อป้องกันตัวจากโจรป่าหรือเพื่อสุขภาพ เป็นเรื่องที่มีอยู่แล้ว คัมภีร์อี้จินจิง ถูกตรวจสอบแล้วว่าเป็นเอกสารที่ถูกแต่งขึ้นในภายหลัง ราวศตวรรษที่ 17 และพยายามอ้างชื่อตักม้อเพื่อเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ แล้วตักม้อทำอะไรกันแน่ สิ่งที่ท่านนำมาสู่เส้าหลินอย่างแท้จริง คือนิกายเซนครับ คือการเน้นการตรัสรู้ฉับพลันผ่านการทำสมาธิ ไม่ใช่การอ่านพระไตรปิฎก การที่ท่านนั่งสมาธิ 9 ปี คือสัญลักษณ์ของสิ่งนี้ ส่วนเรื่องอี้จินจริง ก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ท่านอาจจะสอนท่ากายบริหารง่ายๆจริง ๆ เพื่อช่วยให้พระทนต่อการนั่งสมาธิอันยาวนานได้ แต่ท่าบริหารเหล่านั้นไม่ใช่กังฟู มันคือโยคะหรือชี่กงแบบหนึ่ง ก่อนที่คนรุ่นหลังจะนำไปผสมผสานกับวิทยายุทธที่มีอยู่เดิม แล้วอ้างชื่อท่านเพื่อเป็นเกียรติยศครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจนครับ ไม่ใช่ตำนานแบบตักม้อ มันเกิดขึ้นในช่วงเปลี่ยนผ่านจากราชวงศ์สุยสู่ราชวงศ์ถัง ราวปีคศ 621 ตอนนั้นแผ่นดินกำลังลุกเป็นไฟ หลี่ซื่อหมินกลายเป็นจักรพรรดิถังไท่จงผู้ยิ่งใหญ่กำลังทำสงครามกับขุนศึกคู่แข่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลี่ซื่อหมินถูกศัตรูจับตัวไปหรือกำลังจะพ่ายแพ้ และตำนานที่ได้รับการยืนยันจากศิลาจารึกในวัด ก็เล่าว่า พระนักรบ 13 รูปจากวัดเส้าหลิน ได้บุกเข้าไปช่วยเหลือหลี่ซื่อหมินออกมาได้สำเร็จทำไมพระถึงไปรบ นี่คือประเด็นที่ต้องจริงจังครับ มันคือการเมืองล้วนๆ วัดเส้าหลินในตอนนั้นถูกคุกคามโดยขุนศึกอีกฝ่ายที่ยึดครองพื้นที่อยู่ การที่พระเส้าหลินตัดสินใจช่วยหลี่ซื่อหมิน จึงเป็นการเลือกข้างทางการเมือง เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ และพวกเขาก็เดิมพันถูกข้างครับ เมื่อหลี่ซื่อหมินชนะสงครามและขึ้นเป็นจักรพรรดิ พระองค์ได้ตอบแทนวัดเส้าหลินอย่างมหาศาล พระราชทานที่ดินจำนวนมาก พระราชทานยศแก่เจ้าอาวาส และที่สำคัญที่สุด พระราชทานสิทธิพิเศษให้วัดเส้าหลินสามารถคงกำลังกองทัพพระ หรือพระนักรบเซิงบิงไว้ได้ เพื่อใช้ป้องกันตัวเองและช่วยเหลือราชสำนัก นี่คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของพระนักรบเส้าหลิน ที่ได้รับการรับรองจากรัฐ และเป็นครั้งแรกที่เส้าหลินผูกพันตัวเองเข้ากับอำนาจรัฐอย่างแยกไม่ออก ชื่อเสียงของพระนักรบเส้าหลิน รุ่งเรืองถึงขีดสุดในราชวงศ์หมิง ในยุคนี้ญี่ปุ่นไม่ได้รวมชาติ และมีโจรสลัดที่เรียกว่าโวโค คอยปล้นสะดมชายฝั่งของจีน สร้างความเดือดร้อนอย่างหนัก ราชสำนักหมิงได้ขอความช่วยเหลือจากกองทัพพระเส้าหลินหลายครั้ง ให้ไปช่วยปราบปรามโจรสลัดญี่ปุ่น มีบันทึกว่าพระเส้าหลินรบเก่งกาจและดุร้ายมาก โดยเฉพาะเพลงกระบองอันลือลั่น และในยุคนี้เองที่เกิดการแลกเปลี่ยนวิทยายุทธครั้งใหญ่ นายพลชีจี้กวง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ที่ปราบโจรสลัดญี่ปุ่น ได้เดินทางมาที่วัดเส้าหลิน เขาประทับใจในเพลงกระบองของพระ แต่เขาก็ติติงว่าวิชาอื่นๆ ยังเป็นแค่การแสดงที่สวยงาม ใช้ในสนามรบจริงไม่ได้ นายพลชีจึงได้ถ่ายทอดวิชาทวนและการรบแบบทหารให้กับพระเส้าหลิน นี่คือหลักฐานสำคัญครับ ที่บอกว่ากังฟูเส้าหลินไม่ได้คิดค้นเองทั้งหมดในวัด แต่เป็นการดูดซับและผสมผสานวิทยายุทธจากภายนอกตลอดเวลา ทีนี้เรามาถึงตำนานที่โด่งดังที่สุดในหนังจีนครับ นั่นคือการที่ราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นชาวแมนจู มองว่าวัดเส้าหลินเป็นศูนย์กลางการต่อต้าน จึงได้ส่งกองทัพมาเผาวัดจนวอดวาย มีพระเพียง5รูปที่หนีรอดออกมาได้ และไปก่อตั้งสำนักกังฟูทางใต้เช่นหงซีกวนหรือหงจยา นี่คือพล็อตหลักของหนังค่ายชอบราเดอร์สเลยทีเดียว นี่คือประเด็นที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยใหม่อีกครั้งครับ ซึ่งนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ค่อนข้างมั่นใจว่าการเผาทำลายโดยราชวงศ์ชิงเป็นเพียงตำนานครับ แต่ทำไมล่ะ พวกเขาถึงคิดกันแบบนั้นกันละ เพราะว่าไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ไม่มีบันทึกราชการใด ๆ ของราชวงศ์ชิงที่พูดถึงการเผาวัดเส้าหลิน หลักฐานตรงกันข้าม เรามีหลักฐานว่าจักรพรรดิคังซีแห่งราชวงศ์ชิง ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์วัดเส้าหลินด้วยซ้ำ พระองค์เคยเสด็จเยือน และได้พระราชทานแผ่นป้ายอักษรลายพระหัตถ์ซึ่งยังคงแขวนอยู่ที่หน้าประตูวัดมาจนถึงทุกวันนี้ ที่มาของตำนาน ตำนานนี้ได้ถูกสร้างขึ้นโดยขบวนการใต้ดินที่ต่อต้านราชวงศ์ชิง เช่นพรรคฟ้าดิน หรือเทียนตี้ฮุย และกลุ่มสำนักกังฟูทางใต้ พวกเขาต้องการสร้างเรื่องราวต้นกำเนิดที่ยิ่งใหญ่ ว่าวิชาของพวกเขาสืบทอดมาจากวัดเส้าหลินที่ถูกทำลาย และพวกเขามีภารกิจกู้ชาติ และการเผาทำลายวัดเส้าหลินครั้งที่ร้ายแรง และเป็นเรื่องจริงที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นโดยจักรพรรดิแต่มันเกิดขึ้นในยุคขุนศึก หลังการล่มสลายของราชวงศ์ชิงปี 1928 ขุนศึกชื่อซือหย่ซาน ซึ่งกำลังทำสงครามกับขุนศึกอีกฝ่ายที่ยึดวัดเส้าหลินเป็นฐานที่มั่น ได้บุกเข้ายึดวัด และสั่งเผาไฟไหม้ครั้งนี้รุนแรงมากครับ มันลุกไหม้นานกว่า 40 วัน อาคารหลักส่วนใหญ่ และที่สำคัญที่สุด ห้องสมุดคัมภีร์โบราณตำราวิทยายุทธที่สืบทอดมานับพันปี ถูกเผาจนวอดวายเกือบทั้งหมด นี่คือจุดจบของเส้าหลินโบราณที่แท้จริง ความรู้ที่สั่งสมมา 1,500 ปี หายไปในกองเพลิง หลังจากการเผาในปี 1928 วัดเส้าหลินก็ตกอยู่ในสภาพกึ่งร้าง และเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นครองอำนาจ ศาสนาก็ถูกมองว่าเป็นสิ่งมอมเมาประชาชน หายนะซ้ำสอง มาถึงในยุคการปฏิวัติวัฒนธรรม 1966 ถึง 1976 พวกยุวชนแดงบุกเข้ามาในวัด ทุบทำลายรูปปั้นจารึก บังคับให้พระสึก พระที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่รูปถูกจับไปใช้แรงงาน ถูกทุบตี วัดเส้าหลินในตอนนั้นแทบจะเรียกได้ว่าตายไปแล้ว และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น มาจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิด จากจอภาพยนตร์ปี 1982 ภาพยนตร์ฮ่องกงจีนเรื่องเซี่ยวลิมยี่นำแสดงโดยเด็กหนุ่มหน้าใหม่ผู้เป็นแชมป์วูสู่ทั่วประเทศชื่อหลี่เหลียนเจีย หรือเจ็ตหลี่ ภาพยนตร์เรื่องนี้ดังระเบิดครับ มันกลายเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วเอเชียและทั่วโลก มันปลุกกระแสความคลั่งไคล้กังฟู และที่สำคัญ มันทำให้คนทั้งโลกหันมามองที่วัดเส้าหลิน สถานที่ถ่ายทำ รัฐบาลจีนในยุคเติ้งเสี่ยวผิงที่กำลังเปิดประเทศ พวกเขาเห็นโอกาส เห็นไก่ที่กำลังจะออกไข่เป็นทองคำ วัดเส้าหลินคือแบรนด์ที่ทรงพลัง รัฐบาลจึงเริ่มสนับสนุนการบูรณะวัด และในปี 1999 ชายคนหนึ่งได้ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าอาวาส ชายผู้ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของเส้าหลินไปตลอดกาล ซือหย่งซิ่น
นี่คือประเด็นที่มีความเป็นไปได้และเป็นที่ถกเถียงมากครับ ซือหย่งซิ่นไม่ใช่พระแบบในตำนาน เขาคือ CEO เจ้าอาวาส เขาคือนักบริหาร นักการเมือง และนักการตลาดที่อัจฉริยะ แล้วเขาได้ทำอะไรไว้บ้าง ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย การจดเครื่องหมายการค้า เขาคือคนแรก ๆ ที่จดทะเบียนคำว่าเส้าหลินเป็นเครื่องหมายการค้าในหลายประเทศทั่วโลก การสร้างแฟรนไชส์ เขาสร้างอาณาจักรธุรกิจเส้าหลิน ส่งคณะนักแสดงกังฟูไปเปิดการแสดงทั่วโลก ก่อตั้งศูนย์เส้าหลินสาขาในต่างประเทศ ขายสินค้าที่ระลึกยาชา การท่องเที่ยว เขาเปลี่ยนวัดให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลก ดึงดูดนักท่องเที่ยวปีละนับล้านคน ซึ่งสร้างรายได้มหาศาลให้กับวัดและรัฐบาลท้องถิ่น การใช้สื่อ เขาเปิดรับสื่อสมัยใหม่ ใช้อินเทอร์เน็ตสร้างภาพลักษณ์ ซือหย่งซิ่นอ้างว่าทั้งหมดนี้คือการเผยแผ่วัฒนธรรมเซนและกังฟู และเงินที่ได้ก็นำกลับมาบูรณะวัด ซึ่งก็จริงส่วนหนึ่ง แต่นักวิจารณ์ก็โจมตีว่า เขาได้เปลี่ยนวัดศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นสวนสนุก และกลายเป็นธุรกิจที่มุ่งแสวงหากำไร ทำลายจิตวิญญาณที่แท้จริงของเส้าหลิน
และแล้วในปี 2015 ระเบิดลูกใหญ่ก็ลง บุคคลปริศนาที่ใช้ชื่อว่าสื่อเจิ้งอี้ อ้างว่าเป็นอดีตพระในวัด ได้ปล่อยเอกสารแฉพฤติกรรมของซือหย่งซิ่น ข้อกล่าวหา ร้ายแรงมากครับ การประพฤติผิดพรหมจรรย์ หรือไปมั่วสีกา ข้อหาที่ร้ายแรงที่สุดคือการมีสัมพันธ์สวาทกับผู้หญิงหลายคน และมีลูกอย่างลับๆ ถึงสองคน นี่คือการทำลายคำปฏิญาณของพระอย่างสิ้นเชิง การยักยอกทรัพย์ ข้อหาที่ใหญ่ไม่แพ้กันคือการยักยอกเงินมหาศาลจากอาณาจักรธุรกิจเส้าหลิน โอนถ่ายทรัพย์สินของวัดเข้าบัญชีส่วนตัว การถือครองบัตรประชาชนปลอม อ้างว่าเขามีบัตรประชาชนหลายใบเพื่อใช้ในการทำธุรกรรมทางการเงิน เรื่องนี้ดังมากในจีนและทั่วโลก รัฐบาลจีนซึ่งอ่อนไหวกับเรื่องคอร์รัปชันและศาสนา ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนทันที
การสอบสวนดำเนินไปอย่างยาวนานและเงียบเชียบในปี 2017 รัฐบาลท้องถิ่น เมืองเติงเฟิง ออกมาแถลงว่าข้อหาส่วนใหญ่ เช่นการมีลูก การยักยอกทรัพย์ ไม่มีมูล ซือหย่งซิ่นยังคงดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสต่อไป ดูเหมือนว่าเขาจะรอด แต่แล้วเรื่องมันไม่จบแค่นั้น กระแสใต้น้ำยังคงอยู่ จนกระทั่งปลายปี 2024 ตุลาคม พฤศจิกายน ข่าวก็ระเบิดขึ้นมาอีกครั้ง มีรายงานข่าวใหญ่จากสื่อหลายสำนัก ทั้งในและนอกจีน ว่าคณะกรรมการสอบสวนชุดใหม่ของรัฐบาลเมืองเติงเฟิง ได้ออกรายงานฉบับใหม่ รายงานนี้ระบุไว้ว่า พบปัญหาร้ายแรงในการบริหารการเงินของวัด พบหลักฐานที่เชื่อมโยงกับการกระทำที่ไม่เหมาะสม และที่สำคัญคือ มีรายงานว่าซือหย่งซิ่นถูกควบคุมตัวแล้ว บางสื่อใช้คำว่าถูกจับ บางสื่อใช้คำว่าถูกสอบสวนอย่างเข้มข้น และถูกปลดออกจากตำแหน่งสำคัญต่างๆ เช่นประธานสมาคมพุทธศาสนาแห่งเหอหนาน เพื่อเปิดทางให้การสอบสวนดำเนินต่อไป นี่คือจุดจบในแง่ของอำนาจของยุคซือหย่งซิ่นที่สร้างความรุ่งเรืองทางวัตถุ แต่ก็ทิ้งคำถามที่ใหญ่ที่สุดไว้ให้กับศรัทธา
เราได้เดินทางผ่านประวัติศาสตร์ 1,500 ปีของวัดเส้าหลิน เราเห็นวัดที่เกิดจากศรัทธาในพุทธศาสนา กลายเป็นตำนานกังฟูจากการช่วยเหลือจักรพรรดิ ถูกทำลายจนเกือบสูญสิ้นด้วยไฟสงคราม ฟื้นคืนชีพด้วยพลังของภาพยนตร์ และกลายเป็นธุรกิจระดับโลก ก่อนที่ผู้นำจะมาสะดุดขาตัวเองล้มลงเพราะเรื่องเงินทองและสีกา วิกฤตครั้งนี้คือจุดจบของเส้าหลินหรือไม่ แต่ผมคิดว่าไม่นะครับ เส้าหลินผ่านการทำลายล้างที่เลวร้ายกว่านี้มามากแล้ว วัดก็ยังคงอยู่ ตำนานยังคงอยู่ แบรนด์ยังคงอยู่ แต่วิกฤตครั้งนี้ได้บังคับให้สังคมต้องตั้งคำถามที่จริงจังที่สุดว่า ในศตวรรษที่ 21 วัดเส้าหลินควรจะเป็นอะไรกันแน่ สถานที่แห่งจิตวิญญาณและการฝึกฝน หรือธุรกิจที่ขายวัฒนธรรมโบราณ นี่คือคำถามที่เจ้าอาวาสคนใหม่ต้องตอบให้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวในวันนี้ ทั้งในประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของวัดเส้าหลินที่ผ่านความยากลำบากและโดนทำลาย แต่ก็ยังกลับมาฟื้นฟูได้เหมือนเดิม จนมาถึงในยุคของปัจจุบัน ดันมีเรื่องฉาวต่างๆ ทั้งการยักยอกและการทำผิดกฎของวัดที่ไปมีอะไรกับสีกา แต่ในครั้งนี้ก็ต้องอยู่ที่ผู้คนอีกทีว่า เขาจะมองวัดเส้าหลินแห่งนี้เป็นยังไงกันต่อ และสำหรับวันนี้ทางเราประวัติศาสตร์ป.3 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ